ว่างอ่ะแม่ทำงานหนูเล่นเองได้ไหมเนี่ยแม่ห้อยไว้ให้เนี่ยแม่ห้อยไว้ให้เนี่ย ไม่ต้องร้องเลยฮือฮือน่ะ เล่นเองได้ไหม ดู นั่งขอความเห็นใจ เนี่ยทำตัวอย่างเงี้ย ทำตัวอย่างเงี้ย แล้วแม่ก็ต้องสงสารหนูอ่ะ เนี่ยแล้วงานแม่ก็จะไม่เสร็จนะ คนสวย นี่แมวหรือไก่โอกเนี่ยกลมขนาดเนี้ย แมวหรือไก่โอกนี่ไงคนสวยก็เล่นเองเนี่ยเล่นเองสิเล่นเองเนี่ยเล่นเองได้ไหม แม่อุตส่าห์ซื้อมาให้ใหม่เนี่ย ให้เล่นเองไงคะคนสวย ไม่ยอมนะคะ น้องเขาติดเล่นไม้ตกแมวกับแม่เนี่ยถ้าทำอย่างเงี้ยน้องจะไม่เล่นเลยแล้วก็จะนั่งกดดันแม่อย่างเงี้ย ความน่ารักของเขานะแต่ว่าแม่ก็จะงานไม่เสร็จเนี่ยตัวนี้ก็มาแย่งพี่เขาโอ้ย เห็นไหมพี่เขาแล้วอีกอีกอย่างหนึ่งนะการ์เด้นจะเป็นแมวที่อินดี้มากถ้าใครมาแย่งเล่นนี่คือไม่เล่นไม่เล่นร่วมกับใคร ต้นกล้าแย่งพี่เขาเล่น